เอาละนี่เป็นเครื่องเล่นที่ทำให้ผมหน้าสั่นมาหลายรอบแล้วสองรอบรอบนี้รอบที่สองแล้ว มันเป็นอะไรที่โคตรเสียวเลยดีกว่าจริงๆ สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวดูน้องผมนี่น้องผมบอกมือหน่อย โคก โคตรเสียวอ่ะ มันไม่ได้อยู่แค่นี้แต่มันขึ้นไปประมาณนัก55 เมตรได้ แล้วถ่ายบรรยากาศรอบๆไปดู
นี่ดิวนะครับ น้องครับ
มาแล้วสัตว์ โอ้โห แม่งอยากบอกว่าเสียแบบขี้ๆอ่ะแบบ โอ้โห เฮ้ย อ่า
ไอ้เนี่ยมันคล้ายๆเนี่ย ไอ้รถที่น่ะไอ้กระแดนน่ะ
น่ะโอ้โหสามารถในกระแดนไงวะ
แต่นี่มันสูง
โอ้ยเหวอแดกไอ้เหี้ยมันเอ็นเนี่ยโอ้ยังไม่สุดอีกสุดได้แล้ว
จะตอนเล่นความนั้นไม่อย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่สูงเลยสัตว์
มันเสียวมันสูง
เออมันสูงแล้วมันเหวี่ยงด้วยไม่ให้หรอก
ไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วคันนะคัน
เพื่อนนะครับตอนนี้น่ากลัวแล้วครับ ตอนนี้กูเริ่มกลัวแล้วครับ
นี่ข้างล่างบรรยากาศข้างล่างฮะ
แบบ
บรรยากาศข้างล่างครับแบบโคตรสูงมาก สูงแล้วสูงสุดที่สูงสุดแล้วคนน่ากลัวมองแมงข้างล่างไม่ได้เหวอฮะเหวอครับเหวอครับมองข้างล่างไม่ได้ แล้วมันจะหยุดตรงนี้หยุดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันดูบรรยากาศรอบๆไหนเดินเดิน สูงมากเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงลงอีกนะ ให้กูถ่ายอยู่วะเนี่ยเอาถ่ายได้ มันไม่เสี่ยวมาครั้งแรกนะ
เสียวแค่ครั้งแรก
เออ ได้ โอเค สิ้นสุดแล้ว